สวัสดีค่ะ วันนี้แนนนี่ก็จะพาทุกคนนะคะ มาตามรอยคังคุไบกันซะหน่อย มารับกลิ่นอายความเป็นอินเดียอินเดียกันค่ะ วันนี้แนนนี่ก็จะมาทานอาหารอินเดียนะคะ ซึ่งร้านเนี่ยก็จะตั้งอยู่ริมคลองโอ่งอ่างนะคะ ด้านหลังที่เป็นซอยพาหุรัดนะคะย่านที่เขาขายผ้ากันนะ
ตรงที่มันเป็นสีน้ำเงิน
การเดินทางก็มาไม่ยากเลยนะคะ ใช้รถไฟฟ้าใต้ดิน MRT มาลงที่สถานีสามยอดนะคะ
ตอนที่หนูมาตอนที่เรามากันนะ
ก็เดินเลาะต่อมาอีกนิดหน่อยไม่ไกลค่ะ แล้วก็จะถึงร้านแล้วซึ่งวันนี้ร้านที่เราจะมานั่นก็คือร้าน MAMA RESTAURANT ค่ะ คนเยอะกันเลยทีเดียวนะ วันนี้มาก็อากาศก็ไม่ร้อนมากนะคะ แต่ว่าโชคดีค่ะ ได้เข้าไปนั่งข้างในร้านกัน MAMA RESTAURANT ก็มีเมนูให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ แต่แนนนี่ขอดู เมนูที่ไม่เผ็ดมากแล้วกันเนาะ
มาร้านอินเดียเป็นครั้งแรกอะ ตื่นเต้นไม่รู้จะกินอะไร
เครื่องดื่มเลือกชามาซาลาเย็น กับรัสซี่คาราเมล แก้วใส่น้ำเปล่า ดูอลังการเลยนะคะเนี่ย มาแล้วกะหรี่ปั๊บไส้ไก่
เป็นยังไงคะ
บรรยากาศภายในร้านค่ะ ได้ฟังเพลงอินเดียด้วยนะ มันฝรั่งผัดกับ แกงไก่ค่ะ กินกับแป้งนานนะ อันนี้สั่งแป้งนานแบบที่เป็นกระเทียมค่ะ
ยังไงคะคุณหมา
มันฝรั่งผัด จะมีความเผ็ดเล็กน้อยนะคะ
เนี่ยอร่อยปะ
นุ่ม นุ่มกรอบนอก ของอร่อยดีค่ะ แต่แกงก็แกง แกงไก่แกงไก่
ปัญหาเยอะ ไม่ต้องกิน
แนะนำแนะนำอ่ะ
ปานิปุรี
ปานิปุรีค่ะ ต้องใส่ซอสเข้าไปข้างในค่ะ รู้สึกว่าอันนี้ข้างในจะมี
ถั่วกับมันฝรั่ง
ถั่วกับมันฝรั่งนะคะ หมดคำเลยนะ หนึ่งคำนะ ไม่งั้นมันจะติด
เพื่อนๆที่สนใจลองมาแวะชิมอาหารอินเดียกันได้นะคะ